มาดูซิว่าสิ่งที่ต้องระวังนะครับเงินจะเสียไปกับอะไรบ้างนะครับ ไพ่ขึ้นค้าขายนะ จากการช้อปปิ้งออนไลน์นะบางคนอาจคุณมีโอกาสนะที่จะ สั่งซื้อนะทั้งออนไลน์ทั้งออฟไลน์นะไปซื้อของไปต้องไปเที่ยวนะไปตลาดไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ไปซื้อสินค้านะตามความต้องการของคุณเนี่ย ซื้อที่สิ่งที่จำเป็นนะก็ได้นะแต่ถ้าเกินความจำเป็นเนี่ยก็ต้องระวังเหมือนกันเพราะมันจะหมดไปกับการซื้อของนะครับต่อมา ไพ่ขึ้นเป็น Content Creator นะครับ ก็เป็นในเรื่องของการที่คุณเองต้องระวังเหมือนกันนะจากการที่คุณอาจจะ ไปสมัครนะ อะไรไว้เยอะๆนะรายปีรายเดือนนะเอาไว้บ่อยแต่ไม่ได้ใช้เลยเนี่ยระวังเหมือนกันเพราะว่ามันก็มีโอกาสที่มันเกินความจำเป็นและมันเป็นรายจ่ายที่มันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะบางอย่างหากดูแล้ว สมัครอันนี้เอาไว้ไม่ได้ใช้เลยสมัครนี้เอาไว้ไม่ได้จำเป็นเลยแบบนี้ก็ยกเลิกไปบ้างก็ดีนะครับ ต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของขายตรงนะ <laughs> ระวังนะมีคนมาขายตรงคุณในเดือนนี้เหมือนกันนะทำให้คุณเสียเงินเพิ่มเติมนะอาจจะเป็นเรื่องของประกันสุขภาพก็ได้ถ้าประกันนี้คุณมีอยู่แล้วนะประกันสุขภาพด้านนี้มีอยู่แล้วทำแล้วทำอีกแบบนี้มันก็จะเกินความจำเป็นต้องระวังให้ดีเหมือนกันหรือคุณไม่ได้ใส่ใจเรื่องสิ่งนี้เลยหรือว่าคุณไม่ได้พร้อมกับการที่ทำประกันในห้องช่วงนี้ก็พักไว้ก่อนก็ได้เราเก็บเงินเก็บทองไว้ก่อนเราพร้อมแล้วค่อยไปทำก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับ